สวัสดีค่ะทันทิตามาแก้วนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมสวนพี่จิ้มนะคะ อยู่ อำเภอฉวางนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งแปลงนี้ทุเรียนอายุประมาณ 7-8 ปีแล้วก็ 10 กว่าปีนะคะ ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเรามาตั้งแต่หลังเก็บเกี่ยวปีที่แล้วนะคะ ประมาณเดือนสิงหาคมนะคะค่ะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าของสวนบอกว่าประทับใจมากนะคะ ปีนี้ลูกนะคะ ออกลูกมากกว่าปีที่แล้วเยอะมากๆเลยนะคะ มาฟังจากปากของท่านดูนะคะ ว่าปีนี้ท่านประทับใจอย่างไรกับคู่หูมหัศจรรย์ของเรานะคะ เชิญค่ะ ค่ะ
จ้าประทับใจกับ ยานี่ค่ะเพราะว่ามันมากกว่าปีเลวประมาณสัก3 เท่าค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปีเลวหลังบางต้นไม่เป็นเลย
อ๋อค่ะ บางต้นไม่เป็นเลยนะคะ
<laughs> ไม่เป็นเลย
ค่ะ หลังใช้คู่หูของเราก็คือผลผลิตเพิ่มประมาณ
<laughs> จ้า
3 เท่านะคะ
จ้า
ค่ะ ต้นที่ไม่เคยเป็นก็ เป็นใช่ไหมคะพี่
เป็นจ้ะเป็นจ้ะ
ค่ะ และที่สำคัญต้นที่เคยเป็นนี่ลูกดก กว่าเดิมมากใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
ค่ะนะคะ ฟังจากปากของท่านนะคะ อันนี้คือชาวสวนจริง ๆนะคะ เราไม่ได้เมคของจริงเลยนะคะ ดูทั่วๆนะคะ เป็นทุกต้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็อายุของผลก็ประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะคะ 2 เดือนกว่าๆค่ะทุกท่านอยู่สูงหน่อยนะคะ ก็ประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ ผลผลิตออกสู่ตลาดนะคะ ค่ะ ดูทั่วๆเลยค่ะ นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ